แล้วก็บอกว่าขอบคุณพระเจ้า เล่นไม่หลุดโอเค จริงแล้วหลายคนอาจจะคิดว่าเป็นน้ำนะครับผมดื่มเบียร์ช้างนะ ครับใช้สปอนเซอร์นะดูโอเค จะร้องเพลง ช้าหรือเพลงอะไรดีเพลงช้าเลยนะโอเคช้าก่อนนะ ถามหัวใจตัวเองจะทำไม ว่าเมื่อไรจะหยุด รักใครเสียที เดี๋ยวรักคนโน้น เดี๋ยวรักคนนี้ ใจไม่รักใครไม่รู้จะเอายังไง ได้แต่บอกว่าอยากเจอรักแท้สักที จะมีบ้างไหมใครสักคน ได้แต่ ห้ามใจไม่ให้มันสับสน รักใครสักคนที่เขาจริงใจ ควบคุมหัวใจตัวเองไม่ได้จริงๆเธอมีบางสิ่งที่ทำให้ฉันหวั่นไหวควบคุม ไม่ได้จริงๆเธอมีบางสิ่งที่ทำให้ฉันหวั่นไหวควบคุมหัวใจตัวเอง ไม่ได้ไม่รู้ทำไมมันสั่นเหมือนคนเป็น เลยจริงๆ ขอบคุณมากครับ ฟังเพลงอะไรครับขอได้นะ อะไรนะ เพลงอะไรไม่ใช่ฉันใช่ไหมเหรอร้องให้ฟังได้สบายมาก ถือว่าวันนี้เรามาเล่นคอนเสิร์ตให้พี่น้องกันดูนะฮะร้องตามคำขอสักเพลงครับ ถามหน่อยได้ไหม ว่าจะซ่อนใคร อยู่ในนั้น เห็นเธอเมื่อลอยถึงใคร แล้วในใจมันไหวหวั่นช่วยบอกฉัน หน่อยได้ไหม ว่าเธอรักใคร เธอรักใคร ไม่ใช่ฉัน ไม่ใช่ฉันใช่ไหม ว่าคิดถึงใคร คิดถึงใคร ไม่ใช่ฉัน ไม่ใช่ฉันใช่ไหม ช่วยตอบฉันที หน่อยได้ไหม ว่าที่ฉันผิด อยู่ตรงไหน เห็นเธอเมื่อลอยไปคิดอย่าง รู้ดีว่ายังไง ช่วยบอกฉัน หน่อยได้ไหม ว่าเธอรักใคร เธอรักใคร ไม่ใช่ฉัน ไม่ใช่ฉันใช่ไหม ว่าคิดถึงใคร คิดถึงใคร ไม่ใช่ฉัน ไม่ใช่ฉันใช่ไหม ช่วยตอบฉันที วันเวลามันทำให้ใจเธอเปลี่ยน และเวลาก็ทำให้เธอ หมดรักฉัน ว่าเธอรักใคร เธอรักใคร ไม่ใช่ฉัน ไม่ใช่ฉัน ใช่ไหม ว่าคิดถึงใคร คิดถึงใคร ไม่ใช่ฉัน ไม่ใช่ฉัน ใช่ไหม ช่วยบอกฉันที แต่ใจเมื่อวานก็กลับไปฝันละเมอ อะไรก็เห็นแต่หน้าเธอ อยู่ไกล ใจที่ยังไม่เคยพูดคุย กับเธอเลยด้วยซ้ำไป ไม่รู้อะไร ไง เธอชื่อใคร หรือยัง ก็เพียงแค่ อยากรู้ ก็เราอยู่ ไม่ไกลกัน เอาเป็นว่า วันที่ฉัน ชอบเธอ พบกับเธอที่ตรงนี้ จะเข้าไปคุยให้รู้กัน ก็เกรงว่าเธอจะรำคาญผ่านไป หน้าไป มันไม่น่า สักที เพราะว่าอยู่ น้ำใจ ถ้าแค่ปล่อยให้เธอเดินรัก ไปก็แค่ โอ้ รักเธอบอกว่าชอบเธอบอกว่าคิดถึงบอกว่าไม่เคยเป็นอย่างนี้เธอไม่เคยบอกว่าไม่เคยบอกเธอได้เธอบอกฉันเลยให้เธอคนนี้คนเดียว
ดูจากสภาพแล้วนี่คงต้องการการพักผ่อนสักนิดหนึ่งนะฮะเอาละครับก็อย่างที่บอกนะครับว่ามันไม่ใช่แค่การแถลงข่าวนะฮะเนี่ยมันกึ่งๆจะเป็นคอนเสิร์ตอยู่แล้วนะครับ แล้วก็คงทำให้เราได้รู้จักเพลงของเสกกันอย่างชัดเจนแจ่มแจ้งนะฮะนี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นของอัลบั้มใหม่ ที่ชื่อว่าใหม่ด้วยนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราจะได้พูดคุยกันกับเสกแล้วก็ ยังจะเปิดโอกาสให้กับท่านสื่อมวลชน
เป็นคนปากหวานนะไว้เช็ดปาก
อ๋อ เวลามดไต่หรืออะไร
ไม่รู้จะทำอะไรดี
สักหน่อย
กางเกงก็หลวมไปหน่อยด้วยจะใส่เข็มขัดก็เล่นกีตาร์ก็ไม่ค่อยสะดวกก็เลยอันนี้คาดก็ดูดีสมัยเด็กๆก็ชอบผ้าขาวม้า โตก็ชอบ
อย่างเสื้อตัวนี้ความจริงก็ชอบแต่ใส่เล่นกีตาร์ไม่ถนัด
ใช่ครับใช่
เหมาะสำหรับการสัมภาษณ์มากกว่า
ใช่ครับใช่ครับ
เว้นจากชุดที่แล้วไปนานไหมฮะชุดนี้ผมก็ลืมนับเพราะดูมันมีเพลงฮิตออกมาเรื่อยๆครับผมเลยไม่รู้มันเว้นไปนานแค่ไหน
ครับก่อนหน้านี้ก็มีชุดเสกพลัสนะฮะก็ไม่นานไม่ถึง6 เดือนนะ